ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
เมื่อเช้ามีคนสอบถาม บอกกดผิดบ้าง หรือตัดสินใจผิดบ้าง เดิมได้คนละครึ่งไปแล้วครับ ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส3ไปแล้ว แต่เปลี่ยนใจครับ ไปลงยิ่งใช้ยิ่งได้เมื่อเช้า แล้วก็อยากจะกลับไปใช้คนละครึ่งอีกคำตอบก็คือเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเขาบอกแล้วนะครับว่าคุณจะเปลี่ยนได้1ครั้งเท่านั้น ตอนนี้คุณเปลี่ยนจากคนละครึ่งไปยิ่งใช้ยิ่งได้ คุณจะกลับมาคนละครึ่งไม่ได้แล้วนะครับ คุณก็ต้องใช้สิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ต่อไป อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนนะครับว่าจะสมัครหรือทำอะไรต้องอ่านข้อมูลรายละเอียดหรือดูดีๆครับ ย้ำว่าการแก้ไขทำได้ครั้งเดียว เมื่อคุณสละสิทธิ์คนละครึ่งไปลงยิ่งใช้ยิ่งได้ จะไม่กลับมาแล้วครับ มันสละสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ